สาม อุปลหัตถิยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระอุปลหัตถิยเถระ พระอุปลหัตถิยเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า สิบสาม ครั้งนั้นข้าพเจ้าเป็นช่างดอกไม้อาศัยอยู่ในติวรานคร ได้เห็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะ ผู้ปราศจากธุลีคือกิเลสที่ชาวโลกบูชาแล้ว สิบสี่ จึงมีจิตเลื่อมใสมีใจยินดี ได้ถวายดอกไม้ดอกอุบลกรรมหนึ่ง เพราะอำนาจแห่งกรรมนั้นข้าพเจ้าอุบัติในภพใดๆ สิบห้า ในภพนั้นๆข้าพเจ้าเสวยผลที่น่าปรารถนา ที่ตนทำไว้ดีแล้วในปางก่อน แวดล้อมด้วยดอกไม้อย่างดี นี้เป็นผลแห่งการถวายดอกไม้ สิบหก ในกัปที่เก้าสิบสี่นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้ จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า สิบเจ็ด เว้นกับปัจจุบันนับถอยหลังไปเก้าสิบสี่กัป ในครั้งนั้น ได้เป็นพระราชาห้าร้อยชาติ มีพระนามว่า นัชชุปมะ สิบแปด คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระอุปละหัตถิยะเถระได้พาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ อุปละหัตถิยะเถราประธานที่สามจบ